การใช้งานเครื่องปั่น TAC ซี สาม ครับ สำหรับรุ่นนี้มี auto และ manual ในเครื่องเดียวกัน ก่อนเสียบปลั๊กทุกครั้งให้มั่นใจว่าสวิตช์เปิดความเร็วรอบหมุนอยู่ในตำแหน่ง off เสมอ คือตำแหน่งนี้ครับ ถ้าอยู่ในระบบ manual สามารถหมุนปรับความเร็วรอบที่ต้องการได้เลย ระหว่าง หนึ่ง ถึง สิบ เบอร์ สิบ จะใช้คำว่า High โดยหมุนรอบที่ต้องการและเปิดสวิตช์โยกทางขวามือ หนึ่ง ครั้ง ขณะที่ใช้งานสามารถลดความเร็วเพิ่มความเร็วรอบและกดปุ่มคันโยกข้างๆอีกครั้งเพื่อปิด สำหรับการทำงานของ auto นะครับ จะอยู่ทางซ้ายมือมี สาม ระดับ ก็คือ Big Cup Middle Cup และ Small Cup ขึ้นอยู่กับปริมาณวัตถุดิบที่ใช้ในการปั่น อย่างเช่น ปุ่ม Small Cup เมื่อสั่งเปิดเครื่อง ตัวเครื่องจะทำงานโดยอัตโนมัติ โดยโปรแกรมที่ถูกติดตั้งมาแล้ว ด้วยการปั่นรอบต่ำก่อน เพื่อบดน้ำแข็งหรือผลไม้ฟรีซที่มีชิ้นใหญ่ และเริ่มเพิ่มความเร็ว หลังจากนั้นจะหยุดเองอัตโนมัติเมื่อเสร็จสิ้น หากเปิดเครื่องในโหมดอัตโนมัติไปแล้ว อยากจะหยุดเครื่อง สามารถกดปุ่มเปิดปิดเพื่อยกเลิกได้เลยครับ แบบนี้ครับ ส่วนปุ่ม Pulse ทางซ้ายของเครื่อง เป็นปุ่มเพื่อเร่งความเร็วรอบให้สูงสุดชั่วขณะ เอาไว้บดน้ำแข็งหรือ Frozen Fruit เพื่อย่อยให้เล็กลงครับ แผ่นยางด้านบนสามารถทำความสะอาดได้นะครับ ด้วยการดึงมุมด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมา แล้วค่อยๆดึงให้ครบทุกด้านแบบนี้ครับ แผ่นยางนี้สามารถถอดไปล้างด้วยน้ำยาล้างจานทำความสะอาดให้สะอาด ส่วนตัวเครื่องด้านบนสามารถใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดให้สะอาดเพื่อขจัดความเหนียว เศษวัสดุวัตถุดิบต่างๆออก ทำให้เครื่องสะอาดและทำงานได้อย่างสมบูรณ์ครับ เมื่อต้องการใส่แผ่นยางกลับคืน สามารถวางให้ตรงจุด แล้วกดลงไปให้ครบทั้งสี่มุมได้แบบนี้ครับ